สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมเองเนี่ยก็คิดอยู่นานนะว่าจะทำดีไหม เพราะว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่จะทำออกไปเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะถูกมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้เนี่ยที่ผมจะทำก็คือการวิเคราะห์ flow ของ map นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง และ map ที่ผมเลือกหยิบมาเนี่ยก็จะเป็น custom นะครับ เพราะว่ามันเป็น map ที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาเล่นอยู่แล้ว และอีกอย่างเนี่ยมันก็เหมาะสมมากๆนะครับที่จะเป็น map แรกที่ควรเล่นเป็นด้วยการ spawn ที่ค่อนข้าง balance ของ loot ใน map นะครับขนาด map ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปและเล่นได้ตลอดทั้งไว้มีทางออกหลายทาง แล้วก็มีจุด พี วี พี ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่การ predict นะครับมันอาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นอยู่กับ raid นั้นๆด้วยนะครับว่ามีปัจจัยแล้วก็ตัวแปรอะไรบ้าง แต่คร่าวๆเนี่ยมันก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พอจะหยิบเอาไปใช้ได้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันกับการแบ่งโซนก่อนเลยนะ โซนที่ผมจะแบ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า โซนด้วยกันนะครับสำหรับ map Custom เนี่ย โดยผมจะแบ่งแต่ละโซนด้วยสีนะครับ เหตุผลที่ต้องแบ่งเนี่ยก็เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพรวมของ raid นั้นๆได้ง่าย แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับ ว่าใครทำอะไรที่ไหน ฟังเสียงปืนอยู่โซนไหนอะไรยังไง เคลื่อนที่ไปทางไหนอะไรแบบนี้นะครับ โดยผมจะตั้งชื่อให้มันตามนี้นะครับ โซนแดงเนี่ยก็ผมจะตั้งชื่อว่า Big Red นะครับ โซนน้ำเงินผมก็ตั้งชื่อว่าโซนก่อสร้าง สีม่วงเนี่ยจะเป็นโซน dorm สีเขียวเนี่ยโซนเสาสัญญาณ และโซนสีเหลืองเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนโรงงาน เป็นชิดทางออกนะครับ ส่วนโซนที่สองของสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นโซนโกดัง โดยที่ผมจะแบ่ง flow ของ map เนี่ยเป็นทั้งหมด ห้า phase ด้วยกันนะครับ phase ที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ spawn นะครับ phase ที่สองเนี่ยก็จะเป็น พี วี พี แล้วก็การ rotate เข้า phase ที่สามเนี่ยจะเป็น Attack Defense แล้วก็การ Third Party นะครับ phase ที่สี่จะเป็น phase ของ Scav Play แล้วก็การ rotate ออกจาก map phase ที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นการ extracting นะครับ โดยแบ่งคร่าวๆประมาณ ห้า phase ซึ่ง phasing ของแต่ละ raid เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า raid นั้นเนี่ยมันมีตัวแปรอะไรบ้าง บาง raid เนี่ยก็อาจจะเป็น หนึ่ง ไปถึง สามเนี่ยอาจจะเร็วมากตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ บาง raid ก็อาจจะช้า แล้วแต่ว่าคนใน map นั้นเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับ คนส่วนใหญ่อาจจะเล่นช้า คนส่วนใหญ่อาจจะเล่นเร็วก็แล้วแต่นะครับ แต่มันก็พอที่จะเป็นหลักในการทำความเข้าใจได้นะครับ โอเค ต่อไปผมจะมาอธิบายเรื่องของ phase นะครับ ว่าแต่ละ phase เนี่ยมันทำอะไรบ้าง มี activity อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เริ่มจาก phase แรกก็คือการ spawn นะครับ phase ที่หนึ่ง phase นี้เนี่ยจะเป็น phase ที่ทุกคนเนี่ยเริ่มออกจากจุดเกิดของตัวเองนะครับ โดยจะแบ่งเป็น พี เอ็ม ซี แบบสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือคนที่มุ่งหน้าออกจากโซนของตัวเองไปข้ามไปโซนอื่นเลยนะครับ ส่วนประเภทที่สองเนี่ยก็คือ พี เอ็ม ซี ที่ยังคงเล่นอยู่ในโซนของตัวเอง อาจจะไป loot ตรงจุด พี โอ ไอ ตรงจุดนั้นจุดนี้ที่อยู่ในโซนของตัวเองอยู่นะครับ ยังไม่ได้วิ่งข้ามโซน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่จุดเกิดด้วยนะครับ บางจุดอาจจะมี spawn ที่ดีอยู่แล้ว เช่นพื้นที่สีน้ำเงินตรงกลางนะครับ ที่มี spawn ที่ดีอยู่แล้ว เขาก็อาจจะเล่นอยู่ในโซนไม่ต้องวิ่งข้ามไปโซนอื่นนะครับ แต่บางจุดเนี่ยอาจจะต้องวิ่งข้ามโซนเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการเล่น ยกตัวอย่างนะครับ ด้านล่างของฝั่ง Big Red เนี่ยที่เกิดแล้วก็อาจจะต้องวิ่งข้ามสะพานไม้นะครับ เพื่อข้ามไปที่ dorm เพื่อไปเล่นรอเล่น phase สองเลยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าอาจจะช่วยให้ตัวเองได้เปรียบกว่า หรือคนที่เกิดตรงโอนแก๊สด้านบนเนี่ยนะครับ ตรงโซนด้านบนเนี่ยก็อาจจะวิ่งข้ามมาเล่นโซนตรงกลางเลย เพื่อจะทำให้ตัวเองได้เปรียบมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Activity ที่เกิดขึ้นใน phase แรกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะเคลื่อนที่อยู่ในโซนของตนเองเป็นหลักนะครับ จากจุดเกิดเนี่ยก็อาจจะเข้าตึกสักตึกหนึ่งเข้าจุด พี โอ ไอ สักจุดหนึ่งเพื่อ loot Activity ของแต่ละโซนเนี่ยก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โซน Big Red เนี่ยก็อาจจะเคลื่อนตัวเข้าไป loot ในโกดัง หรืออาจจะเข้าไปเช็คของใน Storage นะครับ ส่วนโซนสีน้ำเงินตรงกลางเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโซนที่เป็นจุด spawn ที่ดีมากๆอยู่เหมือนกันนะครับใน map ของ Custom เนี่ย เพราะว่าสามารถเลือกทำอะไรได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเข้าไป loot ของ หรือว่าจะดักคนข้ามโซนก็ได้นะครับ Activity ของคนที่เกิดตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกเข้าไปในจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ เช่นตักบอสหรือว่าไปดักคนที่ rotate มาตรงกลาง map อะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นโซนสีม่วงหรือว่าโซน dorm นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะวิ่งเข้ามาใน dorm เป็นส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่ามันจะมีทั้ง quest มีทั้งของให้ loot หรือเข้าไปเปิด mark room หรือวิ่งเข้าไปเพื่อ พี วี พี ก็ส่วนใหญ่คนที่เกิดในโซนนี้เนี่ยก็จะวิ่งเข้า dorm เป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีน้อยมากๆที่จะแบบวิ่งข้ามไปโซนอื่นนะฮะ ส่วนโซนเสาสัญญาณที่เป็นโซนสีเขียวตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีจุดดีๆให้ loot นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดโซนนี้เนี่ยนะครับจะเลือกวิ่งข้ามโซนเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะวิ่งไปเช็คบอสที่ New Gas หรือไม่ก็อาจจะวิ่งยัดเข้าไปตรงกลางของ map หรือไม่ก็วิ่งเข้าไปใน dorm เลยนะครับ เพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะ อาจจะต้องเลือกเล่นไปสักทางหนึ่งโซนสุดท้ายหรือว่าโซนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นโซนที่มีของ loot ค่อนข้างเยอะ ในแต่ละตึกเนี่ยก็จะมีของให้ loot เยอะครับผมทำให้โซนตรงนี้เนี่ยอาจจะเล่นช้ากว่าโซนอื่นประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่อยู่ขอบ map ด้วยแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารีบเล่นเนี่ยเราก็อาจจะไปเจอตี้อื่นที่กำลังดักอยู่ในตรงกลางของ map ได้นะครับทำให้โซนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเดิน loot ไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟังเสียงฟังเช็คข้อมูลไปนะครับสำหรับโซนนี้ แต่ว่าโซนสีเหลืองเนี่ยก็สามารถวิ่งยัดเข้าไปเช็คบอสตรง New Gas ได้นะครับ หรืออาจจะวิ่งตรงไปที่ตึกตรงกลางเลยก็ได้ อย่างเช่นตึกแพนด้าหรือตึกเปิดไฟนะครับ เพื่อฟังเสียง Activity ที่เกิดขึ้นใน map นะครับ ต่อไปก็เป็น phase ที่สองนะครับ ซึ่ง phase ที่สองเนี่ยจะเป็น phase ของการ พี วี พี แล้วก็การ rotate นะครับ เสียงปืนแต่ละจุดของ map เนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเล่นยังไงไปอยู่ตรงไหน และมีศัตรูเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ Activity ของคนใน phase นี้เนี่ยจะเป็นการเดินหน้าเข้าไปช่วงตรงกลางของ map นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดการ พี วี พี จากการข้ามโซนของคนใน phase แรกนะครับ มาเจอกับคนที่อยู่ข้างในโซน หรือคนที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งของ map นะครับ หรืออีกกรณีก็คือจะเกิดการ พี วี พี ในจุด พี โอ ไอ หลักๆ ที่เป็น พวก hot zone ต่างๆ อย่างเช่น dorm ตักบอสหรือบริเวณที่ต้องไปทำ quest ต่างๆนะครับก็จะเกิดการ พี วี พี ใน phase นี้เหมือนกัน ซึ่งเราก็ควรจะจำว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุด พี โอ ไอ ที่เป็น hot zone ของของ map นั้นๆด้วยนะครับ หรือเป็นจุดที่คนเนี่ยเดินผ่านนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก move ที่จะเล่นได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี พี เอ็ม ซี อยู่ทั้งหมด สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือประเภทที่ตัดสินใจเคลื่อนตัววิ่งข้ามโซนตั้งแต่ตอน phase แรกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็น first wave ในการ พี วี พี ใน phase ที่ สอง แล้วก็ พี เอ็ม ซี ประเภทที่สองนะครับ ก็คือคนที่เลือก loot อยู่ในโซนตัวเองก่อนหน้านี้ใน phase ที่หนึ่งนะครับ พี เอ็ม ซี ประเภทนี้เนี่ยจะเลือกเคลื่อนตัวหลังจากเกิดเสียงปืนนะครับ ซึ่ง พี เอ็ม ซี ประเภทที่ สอง นี้เนี่ยก็จะไปเป็น พี เอ็ม ซี ที่ไปเป็น third party ใน phase ที่ สาม ที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี่นะครับ มาพูดกันถึง phase ที่ สาม นะครับ ก็เป็น phase ของ Attack Defense แล้วก็การ Third Party นะครับ ใน phase ที่ สาม นี้นะครับ มันจะเป็น phase ที่พวกที่เกิดขอบ map และพวกที่ออกจากโซนของตัวเองช้าๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในการ พี วี พี ละ ใน phase นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นพวกที่เล่นเร็ว แล้ววิ่งเข้ามาตรงกลาง map เลยเนี่ยต้องระวังใน phase นี้นะครับ เพราะว่ากลุ่มที่จะรอ Third Party เนี่ยก็กำลังที่จะเข้ามาใน phase นี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมตั้งรับกับพวกที่จะ Third Party นะครับ ใน phase นี้เนี่ยจะแบ่ง พี เอ็ม ซี ได้เป็นอีก สอง ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือประเภทที่ต้องการ พี วี พี นะครับ ก็จะเข้ามาเป็น Third Party กับกลุ่มแรกที่เข้ามาก่อนหน้านี้ และประเภทที่สองเนี่ยก็คือประเภทที่รอเพื่อจะเข้าไปทำ quest หรือว่าพวกที่ต้องการหลีกเลี่ยงการ พี วี พี นะครับ Activity ใน phase ที่สามเนี่ยจะเป็นจุดที่มีอัตราการตายใน map สูงที่สุดนะครับ เพราะจะเป็นจุดที่ทุกคนใน map เนี่ยจะเดินทางเข้าไปสู่ในจุด hot zone อย่างเต็มรูปแบบแล้ว แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายพื้นที่ใน map ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน raid เนี่ยก็จะทำการต่อสู้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะกับคนหรือว่ากับ Scav เอ ไอ ก็แล้วแต่ มาว่ากันถึง phase ที่ สี่ นะครับ ซึ่งจะเป็น phase ของ Scav Play แล้วก็การ rotate ออกจาก map phase นี้เนี่ยจะเป็น phase ของพวก Scav Player นะครับที่เริ่มเข้ามาใน raid แล้ว แล้วก็เป็น phase ที่คนที่รอดจากการ พี วี พี เนี่ยก็กำลังเคลียร์ของ loot ของแล้วก็กำลังจะ rotate ออกนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องระวังมากๆนะครับ เพราะว่าการที่มี Scav Play เข้ามาเป็นตัวแปรเนี่ยจะทำให้ flow ของ map เนี่ยมันเกิดการคาดเดาได้ยาก ตรงจุดนี้เนี่ยมีสิ่งที่ต้องระวังก็คือการดักซุ่มโจมตีในระหว่างการ rotate ออกจากจุด พี โอ ไอ นะครับ Activity ของคนใน phase สี่ นี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นประมาณ สาม ประเภทนะครับหนึ่งก็คือพวก พี เอ็ม ซี ที่กำลังดักรอเพื่อเข้ามาทำ quest นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพวกแต่งเต็มที่รอปิด job อยู่ก็ได้ สอง ก็คือพวก พี เอ็ม ซี ที่เล่นฟาร์มขอบ map นะครับ แล้วจำเป็นจะต้องผ่านจุดนี้เพื่อไปออกอีกด้านหนึ่งของ map สาม ก็คือพวก Scav Play นะครับที่เข้ามาใน map แล้วก็รอ loot ของจาก พี เอ็ม ซี ที่ตายนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆนะครับ เราอาจจะต้องใช้การฟังเสียงปืน เสียงระเบิด เสียงนู่นเสียงนี่ใน map นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการเอ่อออกจาก map ของเรานะครับ ว่าเราควรจะเดินไปตรงจุดไหนออกไปทางไหนได้บ้าง ที่มันจะเป็นทางที่ปลอดภัย ตรง phase นี้เนี่ยมีอัตราการตายใน raid ที่ไม่เยอะนะครับ แต่ก็เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ ที่จะตัดสินว่าเราจะรอดจาก raid นี้ไปได้หรือเปล่านะครับ ส่วน phase ที่ ห้า phase สุดท้ายก็คือ phase ของการ extracting นะครับ phase สุดท้ายเนี่ยจะเป็น phase ที่ พี เอ็ม ซี ทุกคนใน raid เนี่ยเดินทางข้ามไปที่จุดออกอีกด้านหนึ่งของ map ซึ่ง Activity ในช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการหลบเลี่ยงการต่อสู้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เสียงปืนของคนเนี่ยก็จะน้อยลง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเสียงปืนของ เอ ไอ Scav นะครับที่ยิงระหว่างทางนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้จุดตรงนี้นี่แหละเป็นข้อมูลในการเคลื่อนตัวออกจาก map ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องรอจังหวะจริงๆนะครับ รอจังหวะที่แบบสามารถเล่นชัวร์ได้จริงๆ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่อทำการออกจาก map สิ่งที่ต้องระวังก็คือพวก Scav Play แล้วก็พวก พี เอ็ม ซี ที่ไปดักตรงทางออกนะครับ ถึงมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นไม่บ่อยมากนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเจอได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาชัวร์เนี่ยอาจจะต้องเล่นให้ช้าแล้วก็ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ flow ของ map ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เวลาผมลงไปเล่นใน map เนี่ยผมก็จะใช้หลักการเหล่านี้นี่แหละในการวิเคราะห์ map แล้วก็เลือกในการ rotate จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละ raid เนี่ยมันก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น บาง raid เนี่ย phase หนึ่งไปถึง phase สามอาจจะเกิดขึ้นได้เร็วมากๆ บาง raid เนี่ยก็อาจจะเจอคนที่ใช้ snipe เป็นส่วนมากนะครับ การผันเปลี่ยนของ phase แต่ละ phase เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ช้ากว่าปกตินะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นหลักการเพื่อให้เข้าใจในการเล่นมากขึ้น แล้วก็มองภาพรวมได้ชัดเจนมากขึ้นได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ flow ของ map ที่ผมใช้ประจำนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีประโยชน์เนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ไหมสิ่งที่ทำออกไป แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ย enjoy กับเกมนี้ได้มากขึ้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ